บัดนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่พุทธบุตรทั้งหลาย สายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นแสงสว่างแห่งโลก จะได้พร้อมใจกันมา สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราทั้งหลาย สิ่งอื่นนอกจากนี้ ไม่ใช่สรณะ เพื่อดับทุกโศกโรคภัย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญ เพื่อความสำเร็จของชีวิต เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แห่งการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อยังจิตให้ตั้งมั่นในสัมมาสมาธิ เพื่อปิดอบาย ไม่ไปเกิดในมหานรก ไม่ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเพื่อไปเกิดบนสวงสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอันตรการตา และเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย เพื่อหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสาร เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุขนิรันดร